Harmful Company กูจะบอกเลยนะ ว่ามันมีเกมเนี้ยมันจะเป็นเกมที่ดูโง่มากเว้ยคือแบบมันมีเกมที่ดีกว่าชื่อว่า Daily เพราะเกมเนี้ยแม่ง dislike แม่งครึ่งต่อครึ่งแต่มึงรู้ป่ะทำไมกูถึงเลือกเกมนี้
เพราะชื่อ
ใช่เพราะชื่อฮาฟูแม่งใครๆก็ชอบฮาฟูกูยังชอบเลยฮาฟูเอาล่ะ ฟังครับพนักงานทั้งหลาย คุณเห็นตรงนี้ไหมครับคำว่า profile quota คือเราต้องหาขยะให้ได้เขาเรียกอะไรให้ได้ในราคา หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ไม่งั้นเราจะตกงาน
ได้ครับพี่
ขอให้ทุกคนระวังตัวให้ดีที่สุดเพราะข้างนอกมันอันตรายเอาล่ะ
พี่พี่
เปิดประตูยังไงวะ อ๋ออีกแป๊บนึงยานมันยังไม่ลง มันต้องเลือก มันต้องเลือกที่ลงยานก่อนถ้าจำไม่ผิด to see the list of the moon โอเค ต้องเลือกก่อนว่าเราจะไปดาวไหน โอเค มีดาวที่ชื่อว่าอาริเซีย เวอร์ดาร่า ฟอเรนเซีย กับโอเกรเราไปดาวไหนครับ เฮ้ยหลบครับไปเวอร์ด้าแล้วกัน เวอร์ดาละเอาล่ะ ตอนนี้เราต้อง take off ยานก่อนปะวะ เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งลงนะไอสัตว์ โอเค
เอ้า
เอ้า
โอเคสุดยอดพี่ตายแล้ว
อ่ะ
มึงรีบเหรอน้อง เอาล่ะเอาล่ะขอให้ทุกคนยืนอยู่ในความสงบแล้วฟังผมอีกครั้งหนึ่งผมคือกัปตันของเรือลำนี้ และใครที่ไม่เชื่อฟังผมจะเป็นแบบพีตามเมื่อกี้ ทุกก้าวของคุณคือความตายในดาวดวงนี้คุณเข้าใจไหมครับคนที่ยืนข้างหน้า
โอเคพี่
ถ้าทุกคนเข้าใจแล้วก็โปรดรู้ไว้ว่าที่นี่เรามีกฎสองข้อ ข้อที่หนึ่งคือคำสั่งครับกัปตันคือที่สิ้นสุดห้ามมีใครเถียงกัปตันเด็ดขาด ข้อที่สองคือเวลาที่คุณพูดเนี่ย คุณต้องพูดว่าสวัสดีครับ ไอ้ปาลองพูดดิไอ้ปาลองพูด
โอ้โหไม่เอาพี่
เฮ้ยไม่ได้ครับ
ไม่
ตอนนี้เราอยู่มึงดูด้วยว่าเราอยู่ที่ไหนเราอยู่ใน
โอ้โห
Harmful Company มึงจะมาพูดปกติไม่ได้มึงต้องสวัสดีครับ พี่ครับผมวิ่งอยู่ครับ อย่างนี้มึงเข้าใจปะ
ได้เต้ไงพี่เต้เต้เต้นี่ได้
ไอเต้ลองดิเต้ไอเต้ลอง
ได้ไม่ได้ครับพี่
โอ้เซนเซนปะ
ไม่เอาเด็กเล่นน้ำลาย
ยังไม่มีใครไม่มีใครได้เลยกูบอกเลยกับตาไอพีทไอพีทชอบไอพีท
<laughs>
อะไรไม่รู้
ไม่มึงลองพูดดิสักคำหนึ่งน้องสวัสดีครับฟู่อ่ะพูดหน่อยเฮียไม่ได้นะเว้ยมึงอยู่ในที่ในบริษัทนี้มึงต้องพูดได้นะ
ไม่รู้ เอาพี่พูดดิ
สวัสดีครับ ทุกคนต้องพูดให้ผมได้ยินครับไม่งั้นเรายังไม่ได้ลงจอดอย่างยังไอปาล์มคนแรกเลย อ่ะ
สวัสดีครับ
เฮ้ยไม่ได้ มันต้องมีมันต้องมีลมด้วยลมหายใจมังกรมึงเอาไหม
โอ้ย
สวัสดี
หัวใจมังกร
เอาเร็วๆเร็วๆเร็วๆลมหายใจมังกรเร็วๆมึงต้องมีไหม
สวัสดีครับสุก
ได้พี่ไม่สบาย
เฮ้ยได้หมดได้หมดไม่มีครับ อยู่ที่บริษัทนี้ต้องพูดได้ทุกคนครับแม้คุณจะเข้า Harmful Company ได้ยังไง พูดครับไอเต้พูด
สวัสดีครับฟู่
โอ้ มันต้องอย่างนี้ ใช่ครับ โอเคครับฟังครับ เราต้องหาขยะแล้วก็ฟังผมนะครับ ในดาวที่เราจะไปเนี่ยข้างยังมีสัตว์ประหลาดอันตรายนะครับ ขอให้ทุกคนอยู่ stick กันไว้นะครับไปแล้วผมจะเลือกดาวที่จะลงนะครับ ผมจะเลือกอาเลเซีย
เดี๋ยวเลือกเองเดี๋ยวเลือกเองเดี๋ยวเลือกเอง
ไม่ไม่เลือกอาเลเซียไปพร้อมลุยรอครับรอเปิดประตูได้แล้วรอยานลงจอดขอให้ทุกคนอยู่ในความสงบอย่าเพิ่งเลิ่กลั่กใครเดินไปก่อนผมไล่ออกสถานเดียวนะครับขอให้ทุกคนตามกัปตันมาอย่างใกล้ชิดและบอกว่าจะไม่มีใครแตกแถวทุกคนแล้วพร้อมลง เอาละครับทุกคนลงมาครับลงมาครับลงมาเฮ้ยหยุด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 ก่อนครับหยุดก่อนอย่าอย่าเดินนำกัปตันมาทางนี้ชิบหายมึงแค่ลงจากยานมันก็ลงผิดทางละมานี่ครับขอทุกคนตามกัปตันแบบไม่ขาดสายนะครับพร้อมแล้วไป
กัปตันคนไหนวะ
เฮ้ยผมนำหน้าสุดมึงก็อย่านำหน้าสุดแทนกูสิใครวะเนี่ยเฮ้ยไปอยู่ในแถวเฮ้ยไปไปไปครับทุกคนตามผมมาครับตามผมมาครับตามผมมาครับตามมาครับปีนครับปีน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 เอาเลยครับในฐานะที่ผมเป็นกัปตันนะครับผมจะให้ลูกน้องผมเข้าไปก่อนนะครับแล้วให้รายงานเฮ้ยขอคนพูดได้อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
กัปตันคนไหนอ่ะพี่
โอ้โห
ผมเข้ามาแล้วพี่
ข้างในคืออะไร
ข้างในเป็นไงบ้างข้างใน
ข้างในมืดพี่
ไม่รู้
เป็นไงบ้าง
มืดมืดพี่มืด
โอเคครับทุกคนเข้ามารวมตัว regroup เราไปพร้อมกันโอเคป่ะไปด้วยกันโอเคป่ะ
มีตรงกลางซ้ายขวาพี่
กูไปขวาแล้วกันเอ้ยมาขวาครับทุกคน
แล้วมัน เฮ้ย
อุ้ย shit man อันนั้นอันนั้นคืออันนั้นคือศัตรูของเราอย่าเปิดนะไอสัตว์ตายนะอันนี้คือศัตรูหนึ่งตัวของเรานะครับซึ่งมันฆ่าเราได้นั้นเราเปลี่ยนทางเราไปซ้าย
โอเคพี่ ซ้ายห้องโล่งพี่
ไปไปเข้าซ้ายเข้าซ้ายเข้าซ้ายเกียร์เกียร์เกียร์เชี่ยนี่มันเขาผมกดปะเนี่ย
เหมือนเป็น เฮ้ยมีประตูพี่
ไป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 ครับไป เป็ดครับเป็ดสวยราคาเอ้ยสแกนเป็ดราคาอะไรอะสแกนยังเฮ้ยฟังนะเว้ยมึงหลงคือหลงนะเว้ยยังมึงอย่าจำมึงอย่ามึงอย่าหลงนะเว้ยจำทางออกให้ได้ตอนนี้ผมอยู่ที่เออตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าประตูทางเข้าห้องเมื่อกี้ครับขอทุกคนมา
ไอเป็ด
regroup กันที่หน้าประตูทางเข้าก่อนครับตอนนี้ทุกคนทุกคนครบไหมครับครบโอเคไปต่อตอนนี้ได้เป็ดมาตัวนึงใช่ป่ะได้เป็ดมาตัวนึงใช่ป่ะได้เป็ดมาตัวนึงใช่ป่ะไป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 
มีมาแล้ว เช็คเช็ค ข้างหลังพี่
เฮ้ยเฮ้ยเจออะไรวะข้างบนอ่ะพี่
เขาตกหลุมนะพี่
พี่ข้างบน
ข้างบนเลย
พี่กดที่ขวาข้างบนดิ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ตอนเนี้ยตรงประตูเนี่ยตรงผมเนี่ย
เฮ้ยมีคนตาย
ใช่พี่
ไม่รู้ได้เสียงดังอุกอ่ะมีใครได้เสียงดังอุกปะ
ไดยิน
แปลกๆละ
ตาเลยพี่ใครไม่รู้พี่ตกตกตายพี่ตรงนี้เลยพี่ตรงนี้ตรงนี้
โอเค
ใครวะเนี่ย
ปล่อยแม่งไปไอเชี่ยนั่นแม่งไม่เป็นทหารไม่มีคุณภาพโง่ไอสัตว์รู้ก็รู้อยู่ข้างล่างโดดไปตายโดดไปอีกทหารโง่ๆแบบนั้นเราจะไม่เอาไว้ทุกคนอย่าไปเสียดายสงสารแต่อย่างใดขอทุกคนวิ่งตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วทุกคนวิ่งกลับเฮ้ยข้างบนมีด้วยว่ะข้างบนมีของปะเ
โอ้โห
ข้างบนมีของ
ฮ้ยข้างหลังไม่มีของอะเก็บดิเก็บเลยเก็บเลย
พี่มีชิมีอะไรสักอย่างพี่พี่ตาข้างหลัง
เนี่ย ข้างบนเนี่ย
อะไรข้างหลังมีอะไร
ผมเห็น อะไรไม่รู้ไม่มันเป็นตัวใสๆพี่เมื่อกี้ตาขาวนะ
ไม่มีไม่มีไม่มีรอรอเอ้ยทุกคนกลับมาที่ประตูตรงกลางครับใครได้ของมาครับไหนคนไหนคนไหนได้ที่คนไหนได้อุปกรณ์ได้เป็ดได้อะไรมาผมขอดูคำสั่งว่าขอให้คุณกลับเอาของพวกนี้กลับไปที่ยานก่อนไปซะปกป้องตัวเองกันสองคนหวังว่าจะไม่ตายส่วนพวกเราสี่คนดำเนินการหาของต่อไป
กลางพี่ตัวกลางมันยังไม่ได้ไปเลยพี่
ได้ไปตรงกลางก่อนเฮ้ยนี่ห้องเดิมวะเฮ้ยไม่ใช่อะไรอ่ะอุ้ยคอก
ก็เติมพี่
ราคาสามสิบห้าสวยเฮ้ยกี่โมงแล้ววะข้างข้างนอกครับตอนนี้รายงานสถานการณ์หน่อยตอนนี้กี่โมงแล้ว
ตีสาม
เอาดีบ่ายสามไอ้สัตว์หรือตีสาม
อืม
P เอ เอ็ม หรือ พี เอ็ม
พี เอ็ม ตีสาม
พี เอ็ม มันบ่ายสามไอ้สัตว์เออถ้าหลังหกโมงอ่ะเอ้ยฟังครับขอขอประชุมนิดนึงถ้าตอนถ้าตอนหกโมงเนี่ยมันจะมีมอนออกมาแล้วมันจะถ้ากลางคืนเนี่ยมันจะแบบมันจะโหดมากผมขอระดมความคิดว่าเราจะกลับยานก่อนหรือว่าเราจะสำรวจต่ออีกสองชั่วโมง
อีกนิดนึงพี่
โอเคนิดนึงงั้นไปต่อเฮ้ยงั้นผมมีอุปกรณ์ผมขออนุญาตเออขออนุญาตเอาอุปกรณ์ไปเก็บที่ยานนะครับตอนนี้ผมขอให้พีกับไอปาเป็นคนนำบอกว่ายังไม่ตายนะโอเคปะ
อ่าตามมาครับ ตรงกลางครับผม
ฮัลโหลพลทหารเซนทำไมไม่พูดเลยวะ
เฮ้ยลงลง
ฮะ
พูดหน่อยเว้ยพลทหารเซนเราไม่ชอบทหารที่เอาแต่เงียบแล้วก็อยู่ข้างหลังคนอื่นนะครับ
เฮ้ยลงนี้ด้วยว่ะ เฮ้ยเต็มเลยของเต็มเลย
ฟังครับพลทหารตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงครึ่งแล้วนะครับตอนนี้ผมขออนุญาตให้พวกคุณกลับมาที่ยานแบบเร็วที่สุดในชีวิต
แล้วพี่ กลับพี่กลับกลับกลับพี่
ตอนนี้มี monster ออกมาประจนภัยแล้วครับมีตัวกลมๆกิ้งๆอยู่ข้างๆยานใครที่จะเดินมายานก็ระวังนิดนึง
กลมๆกิ้ง
อุ้ยเชี่ย เฮ้ยเอาข่าวดีปะ
อืมพอดีอันนี้หลงวะเนี่ย
พี่พี่ตายวะน้องพี่พี่ตายวะน้อง
เอ้าเฮ้ยอันนี้หลงทางวะ
ๆนี่นี่ลงมานี่พี่
ไม่ใช่แล้วกูมากับใครเนี่ย
<laughs> เซนเซนเซนมากับเซนไอพีอยู่กับเซน
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ข้างหลังคือเซนไอเซน
เอ้าเราออกไงวะ
กลับแล้วโว้ย
เซนก็ไม่พูดอะไรเลยเซนอะโหลเซนเฮ้ยใครตอนเนี้ยใครขอใครสักคนหนึ่งก็ได้กลับไปถึงยานก่อนต้องกลับไปถึงยานก่อนอย่างน้อยไปอย่างน้อยไป take off ยานขึ้นให้ได้อะ
เอาเนี่ยเจอทางออกละโดดเลย
มีสิ่งมีชีวิตมีสิ่งมีชีวิตอยู่ตรงยานนะมีสิ่งมีชีวิตตรงยานนะพบเจอสิ่งมีชีวิตตรงยานขอให้ทุกคนระวังมามาช็อตคิวนะพี่ยูริมาช็อตคิวนะพี่เข้าไปแล้วพี่ปิดประตูก่อนนะปิดเลยอุ้ยเชี่ยมันอยู่ตรงยานเลยพี่ยูริเข้ายานไงอะ สวยพี่ แตกอุ้ยสวยโอ้โห
กลับวิ่งวิ่ง ใหม่เอ้ยอยู่กับใครนี่
ฟังครับพลทหารต้องมีต้องมีคนรอดที่เหลือวิ่งต้องมีคนรอดหนึ่งคนแมนตายหมดที่เหลือวิ่งต้องปิดประตูนะเว้ยมันมันฆ่าทะลุยานมาฆ่าอยู่ยานไอ้เต้ปุ่มขวาปิดประตูปิดประตูเต้
เหี้ยตกใจ
ไงพี่เป็นไง
อะไรนะ
โอ้ทหารกูนี่โง่จังเลยเฮียวิธีปิดประตูไม่ยังไม่รู้เลยจะไปกลัวเซมก็แค่ลูกกลมๆวิ่งได้ ดูหน้าตามันโง่ใช่ไหม <laughs> หน้าตามันโง่จะตายเซนกลัวอะไรวะเฮ้ยเซนอ้อมขวาได้ปะเดินขวาอ้อมขวาได้ปะเดินขวาไปเลยมันน่ามีซอกอยู่ตรงขวาปะเซนเกมผีน่ากลัวกว่านี้เซนก็เจอมาแล้วนี่มันลูกบอลกิ้งโง่ๆกลัวอะไรวะสายเซนมันยานอยู่สายเซนยานอยู่สายนั่นน่ะเห็นยานแล้วเซนเดินเข้าไปมองขวาปุ่มเหลืองคือปิดประตูโอเคปะปิดประตูเดินเข้าไปมองขวาปุ่มเหลืองคือปิดประตูปิดประตูเสร็จไปกด take off เอายานขึ้นเดี๋ยวปิดประตูได้ก่อนปิดประตูได้ไม่เป็นไรละ วิ่งเข้าไปสวยขวาปิดประตูปุ่มเหลืองปิดประตูสวยแล้วก็ไป
กูตายแล้วมีคนเดียว
take off ปุ่มแดงปุ่มแดงปุ่มแดงตรงกลางปุ่มแดงตรงกลาง โอ้โห the แบกเชีย ของจริง
ไม่ต้องชมธรรมดาคนเราอะ
โอ้โหตบมือพลทหารเซนนะครับทุกคนขอทุกคนปรบมือให้กับพลทหารเซนคนละหนึ่งแปะครับปฏิบัติ
แต่
เฮ้ยที่ไม่มีใครตบมือเลยวะอันนี้ดูได้ว่าตอนนี้เรามีกี่โควต้าแล้วเอ้ยหนึ่งร้อยเก้าสิบสามก็คือเราผ่านโควต้าแล้วป่าวะใช่ปะงั้นเราความจริงเราไม่ต้องลงเราก็ได้นะเว้ยเราแบบเราเราผ่านนะเว้ยความจริงอะหยิบของทุกชิ้นที่เราหามาได้แล้วก็ไปขายของซะ
น้องเก็บไก่ไปอ่ะ
อ๋อเนี่ยเซลล์เนี่ยขายตรงนั้นเนี่ยมันเกินแล้วเนี่ย
อันนี้คือเกินโควต้าครับปะไปไป take off take off take off โม take off หน่อยครับโม take off หน่อยโม take off หน่อยเอาล่ะเราไปที่ดาวที่สองก็คือเวอร์ดาร่ากันโอเคเราเห็นตรงนู้นคือทางเข้ามองไปที่ประมาณหกนาฬิกานะคือทางเข้าขอทุกคนไปรวมกันที่ทางเข้านะครับหวังว่าจะไม่มีใครหลงเดี๋ยวครับตอนนี้พลทหารหวังว่าจะอุ้ยอุ้ย
<laughs>
อะไรอ่ะโอ้อ้อมดีก็อ้อมดีรออะไรอ่ะเฮ้ยตรงนั้นคือทางหนีไฟว่าไม่รู้อ้อมที่เข้าบันไดหนีไฟได้ป่ะนะน่าเป็นทางหนีไฟป่ะสีแดงเข้าได้ป่ะไม่กดเข้าได้ป่ะเฮ้ยเข้าได้งั้นเราทุกคนเราเราไม่เราไม่ควรทิ้งเพื่อนเว้ยโอเคไม่เข้าไปแล้วประตูใหญ่โอเคเข้าไปตรงนี้ก็ได้เฮ้ยแต่เราจะทิ้งพี่ยูรีนะเว้ยเราควรจะลงไปเข้าตรงนั้นรวมกันเปล่า ไปตามเพื่อนไปโอ้ยเชี่ยเจ็บโอ้โหโดดมาแล้วแดงแป่เลยมึงไป
ลงเหรอ
ห้าโมงจริง
ไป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 เข้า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 ไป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  เชี่ยมืดไปว่ะไปซ้ายไปขวาก่อนมืดไปก็ตายฟรีไปไปไปเรามาเรามาผมอยู่นี่ อ๋อสุดท้ายมันมาเจออยู่ดีอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยปืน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 ยายายาปืนปืนกูบอกว่าปืนมึงยังจะยืนจ่ออยู่อีกใครวะน่ะไอ้เชี่ยโคตรโง่เลยสัตว์ใครวะกูบอกว่าปืนปืนปืนแม่งยังยืนอยู่ตรงเนี้ยมึงเป็นใครวะเนี่ยแหละครับคือพลทหารโง่ที่ผมบอกแล้วว่าตอนผมสอนน่ะไม่ตั้งใจยามันเป็นปืนกูก็บอกอยู่มันเป็นปืนมึงก็ยังจะเดินเข้าไปอีกไอ้เหี้ยใครวะ
เหี้ย ใคร โอ้ยโอ้ย ชิบหายแล้ว หายแล้ว นอนนี้ นอนนี้
ไอ้เหี้ยพลทหารแต่ละคนกูโง่เหลือเกินแต่ละคนไม่เอามึงก็ไปทางอื่นสิมึงจะติดใจอะไรทางนี้ล่ะกูถามจริงก็ไปทางอื่นสิ
โอ้ยยินเดยูนู
ไปไปไป
นอนนี้
ไปทางอื่นไปทางอื่นปล่อยพลทหารโง่ตัวนั้นไปกูก็พูดอยู่กูว่ากูพูดจะลั่นบ้านแล้วว่าปืนปืนแม่งยังเอออะไรวะพี่อะไรวะพี่อะไรวะแม่งยังยืนอยู่ตรงนั้นอีกอะกูตะโกนลั่นบ้านแล้ว
ขอโทษพี่
ไอ้ฟาไอ้ฟา อะไรเนาะไอ้เหี้ยฟา
ผมสแกนหาของไงแล้วอ่านอยู่
ไอ้เหี้ยฟาไอ้สัตว์
ผมผมเจอของไงมันร้อยกว่าบาทอะผมก็เลยมองอยู่มัน
อ๋อโอเคไม่น้องคนนั้นเราเสียพลทหารปาไปแล้วโอ้ยเชี่ยตรงนี้ไม่มีอะไรเลยวะ
ความเป็นไรอ่ะ
ตัวจริงไงเหี้ยกูบอกอยู่ปืนปืนกูบอกอยู่ปืนปืนแม่งยังแม่งมองหน้าน่ะ
พี่อยู่ไหนอ่ะ
อุ้ยไอ้เหี้ย เหี้ยไอ้พี่
เฮ้ยฟัง กลับยานกลับยานกลับยานกลับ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 โอ้มันปีนขึ้นได้ป่ะเนี่ยเชี่ยถ้าปีนขึ้นไม่ได้ก็จบเลยนะไปได้อยู่ได้อยู่ไปไปไป
อะไรเข้าไปไม่ได้พี่
take off ก็ได้เจทุกคนขึ้นยานเขาเลยป่ะสามสี่ห้าเอ้ยคนนึงอยู่ไหนพี่ยูรีป่ะพี่ยูรีน่ากำลังเดินมา
เรียบเหรอ
เดี๋ยวพี่อยู่เลยพี่
ลองมาแล้ว อุ้ยเกินโควต้ายังแน่ยังป้าตอนนี้เท่าไหร่ร้อยเก้าสองโอเคน่าต้องอีกวันหนึ่งเข้ามาเข้ามาเข้ามา
A few moments later.
ไปไปนึงนะไปนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวสั่งของให้เดี๋ยวสั่งของให้ไป flashlight ซื้อไปสักสองสามอันแน่ได้ไม่ครบคนหรอกเฮ้ยมึงได้อะไรปะเนี่ยอโหลนี่ใครเนี่ยเฮ้ยน้องไม่เอาไม่เอาไม่เอาอะไรเขาบ้างหรออีกอันหนึ่ง shovel shovel นี้ใครเอาเดี๋ยวไป let's go สิบโมงแล้ววันนี้ทำงานหน่อยเว้ยแล้วเหลือโควต้าแค่วันเดียววันนี้ต้องอาจจะต้องหารีบหากันสักนิดนึงเพราะว่าถ้าโควต้าเราไม่ครบเนี่ยเรามีโอกาสที่จะตายกันหมด เสียงตีไหม <laughs> ขบูชขบูชเอรอบนี้น่าต้องแยกกันหาขอทุกคนจำทางให้ดีแล้วก็แยกย้ายกันไปหาอุ้ยเชี่ยเอ้ยทางตามหมดเลยนี่ว่าไปได้ตรงกลาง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 
พี่ผมเจอตัวอะไรไม่รู้อ่ะ มาละ
อุ้ยตีแม่งดิสัตว์คาปิบาร่าเรืองแสง มันตาย
พี่เมื่อกี้ผมเจอ
มันตายมันตาย
ไอ้ยตัวอะไรอ่ะ
คาปิบาร่าเรืองแสงไปต่อ
เอ้ยเอ้ยแล้วมันราคา
พี่เมื่อ
ไปต่อ
เท่าไหร่อ่ะ
กี้ผมเจอ
ไปต่อ
ราคาเท่าไหร่อ่ะ
ตัวอะไรไม่รู้
ตี
เอ้า
โอ้กูซื้อ shovel มาตั้งแพงโอ้ แต่ละคน shovel ตั้งแพงแม่งลงไปแจกใครวะชิบหาย
ผมไม่เพียงเลยพี่
มึงอีกแล้วใครมึงเฉลยโตมาซี
ผมไม่แล้ว
มันผิดผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงพี่
มึงอีกแล้วเหรอ
แต่ผมไม่มีของพี่ไม่เป็นไรพี่
ไอเต้เหรอ
มันผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงพี่
เฮ้ยฮัลโหลใครจะกระโดดอุ้ยเชี่ย
เอาไง
มันก็ต้องไปต่อครับไม่เอาไง มา
พี่ โอ้โหพี่
เฮ้ยอย่าปิดน้องแมวแมวปิด
สวยสวยสามศพ
อันนี้ใครวะเนี่ยอันนี้ใครวะเนี่ยอันนี้ใครวะเนี่ยอันนี้ใครเหลือใครวะเนี่ยสองคนอะใครวะ
พี่จบแล้วนะพี่ข้างหลัง พี่พี่หลังพี่ไอพี่
อะไรอะ อุ๊ย
เมื่อกี้ดำดำพี่ดำดำ
รู้สึกเหมือนกูจะตายเลยวะ
ไปแล้วพี่ เอาคนแรกเลยนะพี่
ด้านหลังพี่อ่ะพี่ไฮ
ดำดำอะพี่
ลองหันหลังดิพี่
หลังพี่
อุ้ยเชี่ย
<laughs>
ไอสัตว์กูขอดูหน่อยดิเซนจีจีวินแล้วไปเหยียบระเบิดกันโอ้แต่ละคนไอ้นี่กระโดดตายนี่เก็บนี่เหยียบระเบิดทหารกูแต่ละคนดีจริงไม่เป็นไรครับทุกคนแต่ดูทรงแล้วน่าจะเราน่าจะไม่รอดว่ะเพราะเราทำงานไม่ครบโควต้าเลย เอ้า
ว่าโดนเตะอ่ะ
อ๋อใช่เพราะมันบอกว่ามันบอกว่าเราอะทำไม่ครบโควต้ามันก็เลยเตะ
อุ้ยสัตว์เอ้ย
ถือว่าทุกคนทำเต็มที่แล้วเอ้ยเชี่ยขออีกทีได้ป่ะงั้นลองไปอีกโลกหนึ่งดิเชี่ยกำลังมันเลยเอาล่ะรอบนี้เราไปกันที่ดวงดาวดาวเคราะห์ดวงที่สามเนี่ยนี่คือป่าดิบชื้นนะครับเราต้องตามแสงไฟไปหาโรงงานครับหาโรงงานเจอเจอทางเข้าโรงงานแล้วครับเจอทางเข้าโรงงานแล้วไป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 เข้าเลยอุ้ยอะไรอ่ะเชี่ยป้าย
เฮ้ยพี่
stop อู้แต่มืดตื่นเลยว่ะต้องไปทางสว่างก่อนแหละตรงกลางกับขวาขวาเป็นทางออกทางหนีไฟ
อุ้ย
ฮัลโหลครับเผื่อใครไม่รู้นะครับอันนี้นะครับที่เรียกว่าระเบิดฮัลโหลใครไม่เคยเห็นหน้าตาระเบิดมาดูซะ อุ้ยเชี่ยมันสัก
ไอ้เหี้ยหลอกกู
ยาเชี่ยนี่มัน
ที่ตรงนี้มีของ
ไอ้นั่นมันร้ายนะเดินอ้อมได้ปะเดิน
เฮ้ยโกบาร์พี่โกบาร์ฝั่งนี้
ใช่หรอเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยเท่าไหร่วะร้อยสี่สิบเก้า
โอ้ยเชี่ยผี
ไม่รู้ผมผม
ข้างหลังคาปิบาร่า
อยู่ตรงไหนปิดประตูอีกน้อง
ออกไปกูไปละเจอปืนเจอกันครับทุกคน เจอครับทุกคน
เดี๋ยววิ่งดิเราอ่าวิ่ง
ไอพี่ไอพี่พี่ไอตัวดำอีกแล้วพี่ไอตัวดำอีกแล้ว
วิ่งดิวิ่งดิวิ่ง
เฮ้ยถ้าเจอตัวดำพี่ว่าไปเลยดีกว่าว่ามันเหมือนเราทำอะไรมันไม่ได้ว่ะเฮ้ยใครมีของมาก่อนได้ปะใครมีของมาก่อนได้ปะใครมีของมาก่อนได้ปะ
วิ่งดิวิ่งดิวิ่งดิ ผมมีบ็อกซี่โคละ
แล้วเส้นอยู่ไหนอะเส้นอยู่ไหน
ตายแล้วผีหลอก
อู้ ใครขวาง
เฮ้ยเฮ้ยงั้นฟังพี่กลับกลับยานไม่น่า work ว่ะพลทหารเราเสียไปสองคนเลยเหรอเราเสียพลทหารไปสองคนเลยเหรอจ่าสิบเอกปามันเกิดอะไรขึ้นไหนลองบอกฉันหน่อยสิฉันไม่ค่อยเห็นเหตุการณ์เท่าไหร่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเราเสียพลทหารหญิงสาวไปถึงสองคนน่ะ
ยานนี้ไม่ได้ อืมน่าจะโดนผีฆ่าตายพี่
โดนผีสีดำกับคาปิบาร่า
ผมว่าตังค์เราน่าจะครบแล้วนะ
ครบเหรอใช่เหรอเจ๊งั้นก็งั้นก็
ครบแล้วพี่ครบแล้ว
company เลยไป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  ไปไป take off take off take off โอ take off โอ take off ไปต่อครับไปกันต่อเมื่อกี้เหมือนยังโหดไม่พอปะเจอกันที่ดาวออกรี เอาละเปิดประตูเฮ้ยฟาร์มฟาร์มเดี๋ยวผมสั่งของให้ก่อนละกันอย่างน้อยต้องมียุทโธปกรณ์ป้องกันตัวซะหน่อยมาหนึ่ง store เฮ้ยคนที่ถืออะไรแล้วอ่ะขอขอความกรุณาอย่าเพิ่งเขาเรียกใครถือ flashlight ก็ถือ flashlight ใครถือ shovel ก็ถือ shovel จะได้ไม่ต้องสับเปลี่ยนกันเยอะแยะเข้าใจไหมผมขอ shovel วันนี้นะเดี๋ยวไปอันนี้ก็ใครไม่มีของก็ยืนระวังระหว่างไว้ส่วนใครมี flashlight ก็ส่องเฮ้ยใครมาถือ flashlight คนนึงใครไม่มีอะไรถือมาถือ flashlight คนนึงเดี๋ยวจะทางเข้าละ
ประตูไหนดีพี่แดงหรือปกติ
ปกติปกติเป็น intense โอเคครับตอนนี้ต้องให้คนมี flashlight นำก่อนแหละเพราะว่าตอนนี้แน่แน่อุ้ยปกป้องไอ้ซอดไอ้ซอดเชี่ยกูมีคาปิบาร่าสองตัวกูตายกูตาย
อุ้ยแม่
ตีมันสิ
ไปครับผม
เออไอ้ฝาก shovel ด้วยฝากฝาก
อ้าว
shovel ด้วยครับลูกน้องทั้งหลาย
ฝั่งนี้มีของครับฝั่งนี้มีของ
หวังว่าหวังว่าทุกคนจะจะกลับบ้านอย่างสวัสดิภาพลูกเมียรออยู่ไม่ออกไม่ออกคนเขาสู้กันอยู่ตรงกลางแล้วคุณออกไปข้างนอกอ่ะคุณ
อยู่ ใช่ อยู่ฝั่งนู้น
มันเข้าไม่หยุดเลย
ปล่อยให้เพื่อนสู้กันอยู่คุณปล่อยให้เพื่อนสู้กันอยู่แล้วคุณใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกอย่างสบายใจแล้วมองเพื่อนตายอ่ะนะ โอเค
เห็นไหมเนี่ย
ไอ้ปาล์ม
ไม่มีของเว้ย
ยังอยากให้เข้าไปอีกเหรอ
โหลครับเพื่อนกำลังสู้กันอยู่แล้วเราออกไปข้างนอกเราจะได้อะไรไหม
ตายหมดแล้ว
เราเกิดเราเกิดเป็นพลทหารเราต้องสู้ตายเว้ยเหลือใครวะ
นั่นนั่น
อ้าว
เออ
นั่น
อะตายหมด อะ
ไหนพูดขอโทษสิ
อะตายหมด ไม่มีครับผมเราเป็นพลทหารที่ฝึกฝนมาอย่างดีเราจะไม่มีคำว่าทิ้งเพื่อนทิ้งเพื่อนมันเป็นพวกกระจอกงอกง่อยที่เอาแต่ตัวเองได้และทิ้งเพื่อนฝูงไปเราไม่ใช่คนแบบนั้นเข้าใจปะ
ตายเออเหมือนกัน
เราคือคนที่รักเพื่อนสุดหัวใจเราไม่มีทางทิ้งเพื่อน
คนตายเออเหมือนกัน
ไม่ไม่ไม่ take off by fat right shovel ที่เราขอเป็น shovel ไปเลยได้แค่นี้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 เมื่อกี้เห็นแล้วนะว่ามันอันตรายพอตัวฉะนั้น งั้นก็งั้นก็ระวังตัวกันนิดนึง
ประตูกลางไม่ปลอดภัยพี่
อุ้ยเชี่ยคาปิบาร่าแล้ว
โอ้ ยตกใจหมดเลย
คาปิบาร่าบุก
อย่าเข้าเลยพี่ อะไร
เอ้ยใครอยู่ด้านนอกบ้างเนี่ย
โอ้ไม่อยากเข้าไปแล้วอะ
แม่งมีแม่งมีคาปิบาร่าสี่ตัวไก่หินตัวหนึ่งแล้วก็มีรูปปั้นนางฟ้าอีกตัวหนึ่งไอ้เหี้ยแบบเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์มึงจะให้กูชนะจริงป่าวะ
ครับ แล้วมัน
หรือว่าต้องหรือว่า shovel กับ flashlight อาจจะไม่พอวะดัน
ไอพี่
พี่อย่ามาดีกว่าด่านนี้
มันมันทะลุประตูได้ไง
เฮ้ยโหลครับผมบอกว่าอะไรครับผมบอกว่าเราเกิดเป็นชายชาติทหารไอ้เหี้ยเหลือแต่ผู้หญิงละเราจะไม่ทิ้งเพื่อน
เรียบร้อย
เอื้ออุ้ยอุ้ยไปพี่ไปเข้าทางบนไดหนีไฟก็ได้แต่ถ้าพี่ไม่มีอะไรกลับไปเลยก็โดนไล่ออกนะผมบอกกูว่าไม่รอดกูว่าแบบนี้ยังไงเดินไปไหนก็เจอมอนเชื่อกูดิเข้าไปก็มอนเต็มอ่ะเฮ้ย
รอ
ไม่จ้
เอาว่ะ
อะไรอะพี่
า
เชี่ยบนไดหนีไฟไม่มีมอนว่ะเชี่ย
เออของ
เอาละครับเราต้องลุ้นเลยครับว่าสองคนนี้จะทำให้เรารอดไหมเป้าหมายเขาคือเก็บของไปอย่างน้อยมาสักหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยบาทก็ได้แล้วกลับยานอย่างปลอดภัยเซนเซนไม่มีอะไรเซนไม่มีอะไร
อุ้ย ยุ้ย
เฮ้ยตัวนี้มันไม่ตีเรามั้งเซนลองเดินไปดูดิมันเหมือนจะเล่นเพลงให้เราฟังก่อนอ่ะจริงๆจริงๆมันไม่ตีเราไม่ตีเราตัวนี้จริงๆจริงๆแต่ว่ามันจะเล่นเพลงให้
ไป
เจ้าของเจ้าของเจ้าของ
เราฟังก่อน
お前はもう死んでいる。何？
กันพี่กันเจอเจอปืน
บัวดีวะ ชินดิ ระเบิดระเบิด
ไอ้เหี้ยไปไหนไม่ได้เลย
ไม่ไอไอตัวนั้นน่ะมันไม่ฆ่า
ไอ้
บอกอยู่ว่าบอกอยู่ว่ามันยังไม่ฆ่าเลยมันจะเล่นเพลงก่อนแต่มันเล่นเพลงจบแล้วนะ
แค่ฆ่าแล้วทำไมพี่ยูริตายอะ
ไม่หมายถึงว่าเมื่อกี้มันยืนเล่นเพลงอยู่แต่เพลงมันเล่นจบแล้วกันมันก็เลยมาซันแล้วมันก็เลยมาโซยละ
เฮ้ยพี่เมื่อกี้ผมเจอตัวนั้นไม่รู้เดินผ่านศพพี่ไป
เราจะไม่โดนไล่ออกท่องไว้สองร้อยแปดสิบเจ็ดเท่านั้นไม่ยากเว้ยของสามชิ้นสี่ชิ้นห้าชิ้นหกชิ้นเราก็รอดแล้วเข้าใจปะเราก็ไม่โดนไล่ออกแล้วไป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  หยุดหยุดเดี๋ยวเข้ามาอย่าเพิ่งเดินอย่าเพิ่งเดิน
เฮ้ย
โอ้
ไอ้เชี่ยแยกย้ายซ้ายขวาเจอกัน เจอกันแล้วครับเจอกันแยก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  regroup โอ้ครับมีบาร่าสามตัวลูกแกะ
พี่พี่ ผมช่วยผมช่วยผมช่วย
เฮ้ยน้องฟังพี่นะเว้ยสมมติถ้าเราไม่ทำอะไรเลยอะเราก็โดนไล่ออกอยู่ดีนะเว้ยมึงจะตายตรงนี้แบบเท่ๆหรือมึงจะไปตายในอนาถในอวกาศพี่บอกแค่นั้นแหละ
เราทำเราก็ตายอะพี่อะ
โอ้
มีทาง ไปบ้างเหรอ
เซนเซนอย่าไปยอมเซน
<laughs> ทางเธอมีแล้ว
お前はもう死んでいる。何？
เฮ้ยพี่ พี่
อย่าตามกูอย่าตามกู
มือระเบิดเฮียระเบิด
เอ้าเรียบร้อยพี่ตายหมดละตายเลิกเลย
พี่ผมโดนเลื้อน
เฮียเป็นสามวันที่โหดร้ายเหลือเกิน ใช่ไหมมันเป็นการเรียนรู้ไง
เราก็เรียนรู้หลายรอบแล้วพี่